ณ ซอยเปี่ยวหลังหมู่บ้านมีคฤหาสน์เก่าแก่ตั้งตระหง่านอยู่หลังกำแพงสูง คฤหาสน์หลังนี้ดูน่าขนลุกและเต็มไปด้วยฝุ่น ต้นไม้รกครึ้ม ผู้คนก็ต่างเล่าขาน ว่าคฤหาสน์หลังนี้มีวิญญาณร้ายสิงอยู่ และมีอยู่มาอยู่วันหนึ่ง เด็กหนุ่มที่ชื่อต้น ย้ายมาอยู่กับป้าของเขาที่บ้านหลังนี้ เขาเป็นคนร่าเริงนะคะ ชอบผจญภัย ไม่ค่อยเชื่อเรื่องผีสางเทวดาเท่าไหร่ แล้ววันหนึ่ง ด้วยความที่ว่าเขาอยากรู้อยากเห็น อยากเอาชนะความกลัวที่เขามีมาได้ เขาเลยตัดสินใจปีนกำแพงเข้าไปในคฤหาสน์หลังนี้ ซึ่งต้องบอกว่าความซนของเขาเนี่ยได้ก่อเรื่องขึ้นมาทันที เขาเดินไปสำรวจคฤหาสน์อยู่รอบๆ ในตัวคฤหาสน์เอง ไม่ว่าจะเป็นรอบนอกตามสวนต่างๆ รวมไปถึงเขาเข้าไปถึงข้างในด้วย เขาก็พบห้องต่างๆมากมาย ซึ่งเต็มไปด้วยฝุ่น ที่รกตาเต็มไปหมด และในที่สุด เขาก็ได้พบห้องสมุดที่เก่าแก่ ซึ่งไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่าห้องสมุดเหล่านี้เนี่ยมาได้ยังไง หรือเจ้าของคนเก่าได้สร้างเอาไว้ ในห้องสมุดนั้นเองเนี่ยมีชั้นวางหนังสือเต็มไปด้วยมากมาย เขาก็พบหนังสือเก่าๆมากเลย ซึ่งเต็มไปด้วยฝุ่น ที่เกาะตัวหนังสือเต็มไปหมด และจู่ๆเขาก็เปิดหนังสืออ่านดู หนังสือเล่มนั้นเนี่ยได้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัว ที่เขาเองก็เคยอาศัยอยู่ในคฤหาสน์หลังนี้เช่นกัน เป็นครอบครัวที่ร่ำรวย แต่พวกเขาเองเนี่ยเป็นคนที่เอาเปรียบคนอื่น โลภมาก ไม่ชอบช่วยเหลือคนอื่น ซึ่งต้นเองเนี่ยพออ่านไปแล้ว ก็รู้สึกนึกคิดขึ้นมาได้ ว่าครอบครัวเขาเป็นแบบนั้นหรือ เขาก็ยังไม่ปักใจเชื่อนะคะ ก็อ่านไปเรื่อยๆ อ่านต่อไปจนเขารู้สึกว่าเริ่มขนลุกแล้ว เขาก็รู้สึกเหมือนมีคนจ้องมองเขาอยู่ ซึ่งไม่ทราบว่าใครนั่นเอง และทันใดนั้น เขาก็เห็นวิญญาณของชายชรา ชายชราคนนั้นดูโกรธแค้นเขามาก ไม่ทันใดนั่นเอง ตาของชายชรา ก็จ้องมองไปที่เขาด้วยความโกรธแค้น ตานี่แดงกล่ำเลย แล้วเขาพูดกับชายคนนั้นว่า เจ้าคือใคร มาจากไหน อยู่ในนี้มานานแล้วเหรอ ซึ่งต้นเองก็พูดกับวิญญาณดวงนั้น วิญญาณดวงนั้น เขาก็พูดและตอบกลับกับต้นมาว่า พวกเจ้าขโมยทุกอย่างจากข้าไป ข้าจะแก้แค้นคืนให้หมด ซึ่งต้นเองก็มีความตกใจเป็นอย่างมาก เขาก็ได้วิ่งหนีออกจากคฤหาสน์ทันที เพราะความรู้สึกกลัวของเขา เขาไม่รู้ว่าเขาจะทำอย่างไร และสุดท้ายเขาก็เลยตัดสินใจไปบอกป้าของเขา ป้าของเขาก็ฟังเรื่องราวที่ต้นเขาเล่าเอง เขาก็ไม่อยากเชื่อ แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ต้องเล่าความจริงให้ฟัง ว่าครอบครัวที่เคยอาศัยอยู่ในคฤหาสน์หลังนี้ ถูกสาปเอาไว้ วิญญาณของเขาก็ไม่มีวันสงบสุขสักที ต้นเองก็รู้สึกสงสารวิญญาณของชายชรา และเขาเองก็ตัดสินใจกลับไปคฤหาสน์หลังนั้นต่อนะคะ และเขาเองก็ได้เจอวิญญาณชายชรานั้นอีก เขาก็พูดกับดวงวิญญาณของชายชราว่า ผมต้องขอโทษในสิ่งที่ครอบครอบครัวของผมทำ ผมจะชดใช้ให้คุณลุงทุกอย่าง ขอให้บอกผมมาเถิด ต้นค้นหาสมบัติที่ครอบครัวของเขาขโมยมาจากชายชราทันที เขาเดินไปรอบๆ ตามห้องต่างๆ ที่เก็บของที่เก็บหนังสือ รวมถึงชั้นข้างล่างชั้นข้างบน เขาตามหาทุกอย่าง สมบัติที่ครอบครัวเขาขโมยมา เพื่อที่ว่าจะได้คืนให้กับชายชรา และเพื่อจะให้ดวงวิญญาณของชายชรานั้นกลับไปสู่สุคติหรือไปเกิดนั่นเองนะคะ วิญญาณของชายชราพอได้รู้ก็สงบลง ความโกรธก็ลดลงเรื่อยๆ เขาชอบคุยกับต้น ซึ่งคฤหาสน์ท้ายซอยก็ไม่น่ากลัวอีกต่อไป ส่วนต้นเอง ก็กลายเป็นวีรบุรุษของหมู่บ้าน แต่เรื่องราวยังไม่จบแค่นั้นนะคะ ด้วยความที่ว่าการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น หลังจากเหตุการณ์นั้นเองเนี่ย ต้นก็ได้กลับมาใช้ชีวิตปกติเหมือนเดิม แต่ด้วยความที่ว่าความเหมือนเดิมมันก็ไม่เหมือนเดิมเสมอไปทันที ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างมากยิ่งขึ้น เพราะด้วยความที่ว่าเขาพูดคุยกับดวงวิญญาณได้ สื่อได้ จนทำให้เขารู้อะไรหลายอย่างเกี่ยวกับการใช้ชีวิตความเป็นมนุษย์ เขาเรียนรู้ความเห็นอกเห็นใจของผู้อื่น การช่วยเหลือคนยากไร้ ช่วยเหลือคนที่ไม่มีที่จะพึ่ง คฤหาสน์ท้ายซอยเอง ก็กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ผู้คนก็ต่างเข้ามาชมความงดงามของคฤหาสน์มากขึ้น ส่วนความสวยงามของคฤหาสน์นั้น เขาก็ได้มีการทำนุบำรุงใหม่ โดยแจ้งเจ้าหน้าที่กลับไป และต้นเองก็เป็นผู้ดูแลคฤหาสน์หลังนี้เช่นกัน เรื่องราวของของคฤหาสน์เนี่ย มีผู้คนฟังมากมาย และต้นเองก็ได้เรียนรู้ชีวิต ของความเป็นอยู่ ความสำคัญ เรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้น จนสุดท้ายแล้วเนี่ยคฤหาสน์หลังนี้ก็เป็นคฤหาสน์ที่ น่าอยู่ แต่ด้วยความที่ว่า คฤหาสน์หลังนี้เป็นคฤหาสน์ท้ายซอย ไม่มีใครสามารถมาอาศัยอยู่ได้ เพราะเรื่องราวต่างๆนานา ที่เกิดขึ้นนั่นเองนะคะ เล่ากันต่อปาก เป็นตำนานเล่าขานกันมา จนไม่มีใครกล้ามาซื้อหรือมาเช่าต่อ ก็เลยจัดเป็นคฤหาสน์ที่เปิดให้ ผู้คนหลั่งไหล เป็นสถานที่ท่องเที่ยว ซึ่งคฤหาสน์เหล่านี้เองก็ดึงดูดผู้คนได้มากมาย เข้ามาเที่ยวชม เข้ามาถ่ายรูปกัน ต้องบอกว่าเรื่องราวในวันนี้เนี่ย สนุกมากๆเลยทีเดียว ส่วนตัวต้นเอง เขาก็กลายเป็นวีรบุรุษมากยิ่งขึ้น คอยดูแลบำทำนุบำรุง คฤหาสน์หลังนี้ และชวนนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยว มากกว่าเดิมเช่นกัน